แอน ทองประสมโพสต์เตือนคนนำรูปและชื่อไปแอบอ้างบอกอยากปกป้องสิทธิ์ของตัวเองทุกคนมีกติกาในสังคมอย่าทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง เรียกได้ว่าเป็นดารานักแสดงและผู้จัดละครมากความสามารถค่ะสำหรับสาวแอน ทองประสมค่ะ ล่าสุดเจ้าตัวได้มาร่วมงานเฉลิมฉลองความสำเร็จค่ะ เพื่อก้าวสู่ปีที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม กับแบรนด์เกอแรงในฐานะเกอแรง Makeup Queen ค่ะ งานนี้ต้องบอกกันแล้วค่ะว่าสวยสง่ามากๆ และไม่พลาดค่ะที่จะถามถึงเรื่องที่เจ้าตัวโพสต์ถึงเพจเพจหนึ่งค่ะ ที่แอบอ้างเอารูปและชื่อของตนเองค่ะ ไปใช้โดยพลการเพื่อเป็นการแสวงหาผลประโยชน์ค่ะ โดยสาวแอนบอกค่ะว่าตอนนี้ให้ฝ่ายที่ดูแลเป็นคนจัดการในเรื่องนี้ค่ะ ซึ่งกรณีที่แอบอ้างนี้มีมาได้สักพักหนึ่งแล้ว ตนเองก็เพิ่งทราบจากแฟนคลับค่ะที่กำลังจะโอนเงินไปค่ะ ได้เข้ามาถามถึงประเด็นในเรื่องนี้ โดยเจ้าตัวบอกว่าถ้าเราไม่ได้ทำค่ะ เราก็ต้องออกมารักษาสิทธิ์ของตัวเอง ฝากถึงคนที่ทำค่ะ บอกว่าให้หยุดค่ะ เพราะทุกคนมีกติกาในสังคม อย่าทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องกันค่ะ
อ๋องานวันนี้ค่ะก็เป็น Thank you Party ของเกอแรงนะคะ ก็วันนี้ก็เป็นการพูดถึงพันธกิจหลักๆ สาม อย่างที่ทางเกอแรงทำนะคะ ซึ่งวันนี้ก็มีแอนมีเชอรี่ซึ่งเป็นแอนเป็นพรีเซนเตอร์ทางด้าน cosmetic เชอรี่ก็เป็นพรีเซนเตอร์ทางด้านของครีมบำรุงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยได้มาร่วมงานกันวันนี้ครั้งแรกด้วยค่ะ ใช่ค่ะต่อเนื่องมามา สาม ปีแล้วค่ะ แต่ส่วนใหญ่ของแอนจะดูแลในส่วนของลิปสติกครีมรองพื้น cosmetic ทั้งหมดค่ะก็ดีนะคะ เพราะว่าเกอแรงเขาก็จะมีแบบนโยบายของเขาอย่างชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในการเรื่องของการแคร์โลกแคร์สังคมด้วย แล้วก็ให้ความสำคัญกับการแบบ ออกแบบผลิตภัณฑ์ในในรูปแบบของงานศิลปะด้วย คือหมายความว่าไม่ได้ออกแบบมาเพื่อรองพื้นเป็นรองพื้น แต่รองพื้นคือมันจะต้องมีแบบการคิดค้นอะไรใหม่ ๆ มาในนั้น หรือแม้กระทั่ง ลิปสติกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ออกแบบมาแบบหลากหลาย รวมทั้งปลอกลิปสติกก็ให้ลูกเล่นในการที่เราจะใช้งานแต่ละฟังก์ชันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำให้เรารู้สึกสนุกแล้วก็มีเสน่ห์ขึ้นกับการใช้ลิปสติกของเกอแรงค่ะ ที่แอนใช้ส่วนใหญ่แอนจะเป็นคนชอบผสมปลอกของลูจีเดอเกอแรงคือรุ่นลูจีเรียกสั้นๆอย่างนั้นก็ได้ค่ะ ก็คือจะเปลี่ยนปลอกไปเรื่อยๆ แล้วปลอกก็จะมีกระจกในตัวบางครั้งก็จะมีคริสตัลหรือว่าบาง season เขาก็จะออกแบบมาตามแบบ ว่า season คริสต์มาสหรือแบบว่าตรุษจีนปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีให้เราได้สะสมมันเป็นความสนุกของผู้หญิงอะค่ะ ที่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยก็ฝากเกอแรงนะคะแอนว่าเกอแรงมีมีหลาย character มากนะคะ บางคนอาจจะเฮ้ยมันสำหรับผู้ใหญ่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันมีทั้งแบบผู้ใหญ่ก็มีแบบเด็กก็มีแบบวัยรุ่นก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีหลายเนื้อของลิปสติกให้ใช้รวมทั้งรองพื้นด้วยรองพื้นนี่คือแอน confirm เลยค่ะมีทั้งในเรื่องของ cushion แล้วก็ครีมรองพื้นดีทุกตัว อยากให้ลองใช้ค่ะ ก็แอนก็จะมีฝ่ายที่ดูแลเรื่องนี้เป็นคนจัดการดูแลไปว่าถ้าเขายังไม่เลิกที่จะ ปล่อยให้คนเข้าใจผิดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบว่ากันไปตามขั้นตอนที่ถูกต้อง แต่ณตอนนี้ก็คือเป็นการตักเตือนกันไปแล้ว แล้วเขาก็ก็ก็ต้องไปถามหลังบ้านแอนนะคะว่าเขาไปจนถึงไหนแล้ว แต่คิดว่าน่าจะโอเคอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าแอนก็ไม่อยากให้คนแบบ เอาชื่อแอนไปใช้อะไรที่มันแบบมันไม่ใช่แอนด้วยอ่ะคือถ้าเราทำจริงเราก็กล้าพูดแหละ แต่นี้เราไม่ได้ทำแล้วก็ไม่รู้ว่า เขาเอาไปอ้างอะไรทำอะไรไม่ไม่ถูกต้องหรือถูกต้องหรือเปล่าเนี่ยแอนไม่รู้ต่อให้ถูกต้องก็ไม่ควรเพราะว่าแอนไม่ได้ทำจริงๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีแบบมันมีหลายช่องทางมากเลยตั้งแต่แฟนคลับถามเข้ามาแล้วมีทั้งคนที่จะไปเหมือนจะไปเสียเงินกับตรงนั้นนะคะก็คือมีมาถามส่วนตัวด้วยว่าใช่แอนหรือเปล่ากำลังจะจ่ายเงินแล้วแล้วก็เงินอะไรมันคืออะไรเราก็ไม่เข้าใจ ก็เอ้ยถ้าอย่างนี้มันเป็นเรื่องสตุ้งสตางค์หรออะไรเงี้ยเอ๊ะเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดแล้วไปโอนเงินแล้วอ้างเป็นชื่อแอนแอนก็รู้สึกมันไม่ safe คนทั่วไป ก็เลยเอ้ยลุกขึ้นมาโพสต์บอกดีกว่าว่าเผื่อใครจะเชื่อและกำลังจะแบบเสียเงินไปกับอะไรตรงนี้ก็จะได้จะได้รู้ศึกษาก่อนว่าไม่เกี่ยวกับแอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ทราบเลยค่ะก็แอนมีฝั่งที่ส่วนของการดูแลของแอนตรงนี้อยู่ก็เขายังไม่ได้มารายงานอะไรแอนก็คิดว่าน่าจะยังไม่มีนะคะหรือมีก็ไม่รู้ไม่ไม่น่ามีเพราะอย่างที่บอกก็อยู่ที่ว่าถ้าเขาว่าทุกอย่างมันว่ากันไปตาม step มันต้องคุยกันก่อนถ้าไม่ใช่เข้าใจกันผิดหรือคุณทำไปเพราะอะไรยังไงก็ต้องว่ากันมาอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้ายังไม่หยุดก็อาจจะเป็นตาม step ที่ถูกต้องอะค่ะแต่ตอนนี้ยังยังอยู่ในช่วงเริ่มต้น